อ่าสวัสดีกันนะครับ คราวนี้เราก็มาพบกับ mod Light Sword นะครับ อืม เปิดตัวอย่างเงี้ยครับ <laughs> อืมก็เตรียมตัวอะไรมานิดหน่อยนะครับ ศึกษามานิดเดียว คือไอเนี่ย คือมันจะเป็นเนี่ยครับ คลิกแล้วมันก็ฟ้าผ่าออกมา คลิกขวา แต่ตีแล้วไม่รู้เป็นไร เอ้ยไม่ใช่ นี่ครับ <coughs> เนี่ยมันก็จะเป็นแร่อย่างงี้นะครับ นี่ <coughs> สเลดติดคอ <coughs> อ๋อไปกินข้าวมาเนี่ยก็เลยเสลดติดคอ เสียงเบาไปก็ขอโทษด้วยครับ อ่า นี่ก็มันก็จะเป็นแร่อย่างเงี้ยอยู่ใต้ดินครับ คือ ซึ่ง เอ่อ หายาก ที่หายากไม่ใช่เพราะอะไร คือแบบ ผมหาไม่เจอเท่านั้น <laughs> เนี่ย มันจะทำให้รอบข้างเห็นไหม เห็นมันละลายด้วย ถึงไอ้นี่ทำอะไรได้วะเนี่ย อ๋อ ไอ้นี่ขุดได้ทุกอย่าง เนี่ยไปเจอเนี่ย แล้วที่มันหายากอย่างหนึ่งก็คือ ใช้เอ็กซเรย์มองไม่เห็นด้วย โคตรกวนตีนนะ ใช้เอ็กซเรย์มองไม่เห็น เนี่ย ถ้าเกิดเจอก็ต้อง generate map ใหม่นะครับ map เก่ามันจะไม่มี ก็ให้เอาไอ้นี้ไปเผานะครับ จะได้ไอ้นี้มาหรือเปล่าวะ ลองดูก่อน ใช่ไหมใช่ไหม อ่า ใช่ด้วย นี่ครับ จะได้นี่มานะครับ อืม กล่องคราฟ ใช้กล่องคราฟเผา เนี่ยครับ แล้วผมก็ลงอีก mod หนึ่งคือ mod แบบ mod จัดของนะครับ ซึ่งจะไม่มีลิงก์โหลดนะครับ คือจำไม่ได้แล้ว แต่ก็ลืมรีวิวนะครับ อืม อืม เดี๋ยวใส่ไปมั่วๆครับ นี่พอกดปุ๊บมันก็จัดให้ จัดให้ แต่มันบางทีมันก็จัดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อืม ส่วนจัดของในตัวเราอย่างนี้ก็แบบ นี่ กดตัว R ปุ๊บอะไรมันก็จัดให้ กดตัว R นะครับ อืม ส่วนที่การคราฟของพวกนี้ก็คราฟดาบก็น่าจะอย่างนี้มั้ง สติ๊กอยู่ไหนเนาะ ใช่ไหมวะ อ่า ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวไปนึงนะ ขอดูเว็บหน่อย พอดีไม่ ไม่ได้ศึกษาอะไรมาเลย ไม่ได้ศึกษาอะไรมาเลยเนี่ย เปิดมาแบบมั่วๆนะเนี่ย อืม ไหนวะ วิธีการคราฟ เอ่อ คือเขาไม่มีวิธีการคราฟให้นะครับ ก็ไปดูเองนะครับ อืม แบบไปศึกษาเอาเองนะครับ ผมก็รู้นิดหน่อยเอง โอ้แหลกแหลกแหลก บึ้ม บึ้ม ไม่ ไม่โดนเลย ดึง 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 เฮ้ย ช็อตแล้วมันจะหายเหรอ มันจะกระเด็นเหรอ จิ้ว จิ้ว เออ มันหายไปไหน โดนดูดขึ้นไปบนฟ้าเปล่า ส่วนนี้ก็ เออ ไปศึกษาเอาเองเดี๋ยวให้เว็บโหลดนะครับ มีข้อมูลทุกอย่างนะครับ แต่ขี้เกียจอ่าน เอามาให้ดู เอ้ย เดี๋ยวทำไมทองทองวะ อ๋อ ใช่แท่ง ใช้แท่งนี้เปล่าวะ หรือไม่ก็แท่งนี้แหละ อ่า แท่งทอง น่าจะใช่นะครับ อืม เฉมเฉมอะ ไม่รู้เรื่องแหละ ไม่ใช่วะ อ่ะ ทอง หาลูกทิ้งไปทำไมเนี่ย นี่เปล่า อ๋อ ไม่รู้อะ ก็ไปหาเอาเองนะครับ หาง่าย ผมจะให้ตัวเว็บไปครับ โหลด ถ้าการโหลดด้วยนี่โง่มากเลยนะ เนี่ยครับ ขุดได้ไวมาก ตัดไม้ ตัดไม้ไม่ได้หรอ ขุดดินได้ โห ตัดไม้ได้ ตัดไม้ไม่ได้ ขุดหินได้ ขุดหินไม่ได้หรอ อ๋อ ทำไมขุดได้วะ อย่างนี้ ทีนี้ขุดได้นะ อืม เอาละครับ เราก็จะบินด้วย แล้วก็เราก็จะเปลี่ยนเป็นกลางคืนครับ คอยสู้กับซอมบี้ด้วยดาบนี้ น่าจะมีชุดเกราะเนาะ ชุดเกราะถ้าเกิดมีจะดีมาก เราคงจะต้อง เออใช่ เดี๋ยวจะ เราต้องลองดูด้วยว่ามันเอนชานได้หรือเปล่า เอนชานได้นี่ก็แหลมเลยครับ ตัวเอนชาน ชืบ แป๊บ โอเค เอนชานไม่ได้ ก็ใช้เสกของครับ นี่อีกอย่าง โห สว่าง เออ สว่างด้วย โอ้โห ดีว่ะ อย่างมอนนี้ครับ สามารถใช้อะไรขุดก็ได้ ใช้นี่ขุดได้นะครับ ใช้นี่ขุดก็ได้ ที่ขุดไม้ขุดได้เลย ที่ขุด iron ก็ขุดได้ ที่ขุดทองขุดได้ ที่ขุดเพชรเอ่อ ขุดได้อยู่แล้วแหละ ใช้มือทุบได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ ทำไม อ๋อ ใช่ลืม ยากนะครับ ซุ่ม ซุ่ม จุ่ม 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 เฮ้ย creeper ชาร์จ creeper อือ อือแรงไหม โอ้โห เอ้ยลืมเปิดเสียงเกมว่ะ เออ ช่างแม่ง อือ เผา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  ก็อานุภาพก็ไม่ค่อยร้ายแรงอะไรป่ะ แต่อยากรู้ว่ามันแรงไหม ดาบเนี่ยตีแรงไหม ไม่ใช่มีแค่ไฟฟ้าเดียว อืม ดาบเพชรก็ ก็ประมาณ เอ่อ ดาบเพชรละมั้ง บูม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 ชาร์จ creeper ตูม ตาย เจอ creeper ชาร์จใส่ อือ เนี่ย มีชุดเกราะก็จะแหลมมาก อะไรวะ อือ อ๋อ แหลกค้าง <laughs> สงสัยผมลง mod เยอะเกินครับ ลงโคตรเยอะเลยจริงๆ mod เยอะ ลงโคตรเยอะ แต่งั้นก็ ขอจบคลิปเลยครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ ก็ เอ่อ ไว้ชาร์จ creeper เล่นๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอจบด้วยแบบแหลกๆนะครับ คอมกลางจริง บาย